Not So Berry Legacy Challenge Generation ที่ 10 สีฟ้ากับตะหนู Sonic Berry ใน episode ที่ 3 มาแล้วค่ะ ต่อกันแบบสดๆ ร้อนๆ กับ episode ที่แล้วเลยนะคะ มีคุณน้าเลมอนเนดจูสเนี่ยเขาเอาของขวัญมาให้ค่ะ
Braza?
เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านเราน้าจะให้อะไรผมฮะ อยากรู้จังเลยว่าอะไรอยู่ข้างใน ผมจะเอาไปขายได้ไหมฮะ ไหนขอดูหน่อยฮะ ได้Twin Brook โปสการ์ดว้าว 20 เหรียญ เรามาดู Aspiration Drama Lama กันนะคะ เราไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วหลังจากปิดจบ episode ที่แล้วเพราะว่าเราก็แอบงงมาก คือเราตีความไม่แตกเองอะคุณผู้ชมเขาบอกว่าต้องมี enemy rival ใช่ไหม การ join after school activity อะทำถูกแล้ว แต่ทีนี้ซิมที่เราจะต้อง declare enemy ด้วยนะคะ จะต้องเป็นคู่แข่งของเราเท่านั้น ซึ่งแปลว่าเราจะต้องมาเปิดสมุดความสัมพันธ์ของซิมอะแล้วดูว่าใครเป็นคู่แข่งของเขา ดูได้ตรงนี้เลยนะคะ relationship กับจัสตินเนี่ยเราเป็น enemy กัน แต่เราไม่มีเป็นคู่แข่งค่ะหรือว่าคำว่า rival และ mheemeesim ก็เปิดหาซิมทั้งหมดนะคะ ที่รู้จักกับโซนิก berry ก็คือไม่มีใครเป็นคู่แข่งกับโซนิกเลย แล้วเราจะทำอันนี้ได้ยังไง เราไม่รู้ว่า bug หรือว่าอะไรนะ เพราะว่าต้องบอกตรงว่าไม่เคยเล่น aspiration นี้ด้วย ก็เลยจะงงๆ แต่ทีนี้พ่อมาหาพอดี สวัสดีค่ะพ่อ พ่อเป็นไงบ้างฮะ พ่อมาหาผมตลอดเลยฮะ ผมใกล้เรียนจบแล้วนะพ่อคิดว่าจบ episode นี้ผมน่าจะเรียนจบนะฮะ ผมมาอยากได้หุ่นยนต์มากเลย พ่อจำได้ไหมอันตอนเด็กๆที่พ่อเล่นกับผมอะใช่ลูกใช่พ่อจำได้ แล้วทำไมเราต้องพากย์ด้วยกันเนี่ย เพื่อนมาหาที่บ้านอีกแล้ว ใครวะเนี่ยคุณนิกจูโวชวนเพื่อนเข้าบ้านมาก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราลองแกล้งเพื่อนเล็ก ๆ น้อยๆไหมเผื่อว่ามันจะมีค่า relationship อะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา เราอยากทำให้ aspiration นี้มันสำเร็จเสร็จผลนะคะ ไม่ใช่ไม่อยากทำนะ แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆ ก็คงต้องเปลี่ยน หลังจากคุยกันสักพักแล้วก็หน้าทิมพ่อแมทริกซ์ของเราก็มาโชว์ลีลาท่าทางการแต่โอวุ่นวายล้านแปดมาก แต่ค่าความสัมพันธ์ของเรา มันก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมากไปกว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน <laughs> ทำไม ไม่มีจริงๆนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเปิดกี่คนกี่คนก็เป็นแค่คนรู้จักเป็นเพื่อนที่ดีเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีคู่แข่งเลย เออสลัดก็ทำตอบไม่ได้นอนไปเออนอนลงไปเลยพ่อฮะพ่อกลับบ้านไปก่อนนะฮะผมก่อนนอนก่อน <gasps> นอนยังไม่ทันเท่าไหร่เลยผู้ชายมาหาแต่ผู้ชายเนี่ยเราจะต้อง invite in นะคะดูกเธอมาทำไมอะมาค้างคืนนี้กับฉันไหม ดูสิ มีรูปเราแปะอยู่ที่หัวเตียงฉันด้วยนะ ตีหมอนกันหน่อยไหมล่ะเอ๊ะแล้วเราชวนเขาค้างคืน แล้วเขาจะนอนที่ไหน <laughs> ไม่มีเตียงนอนไหนก็นอนนะ ก่อนนอนเรามาเล่นตีหมอนกันเถอะตาหนุ่ม ดูแกเอาจริงเอาจังขนาดนั้นเลยเหรอเบาๆเบาหน่อยเบาหน่อยหนุ่มเบาหน่อย <laughs> ฟาดกันแบบว่าแฟนกันจริงหรือเปล่า อ๋อ ดุกมีที่นอนค่ะคุณผู้ชม ดูเขาเลือกที่นอนของเขาเอง <laughs> ลำบากหน่อยนะ เรากำลังเริ่มชีวิตใหม่นะเช้าวันนี้ต้นไม้ของเราก็ออกดอกออกผลกันอีกแล้ว นี่น่าจะเป็นรายได้หลักของน้องเลยนะ ในช่วงวัย teen ขายแร่ได้อีก 114 เหรียญ ถ่ายรูปลง IG ซะหน่อยว่าเมื่อคืนผู้ชายมาค้างบ้านนะ ให้โลกรู้ค่ะ ว่าผู้มา และก็ได้เวลามาโรงเรียนกับซิม อุ้ยมีซิมใหม่ ๆ ด้วยเหรอ คุณผู้หญิงคนนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ คุณแองเจลิก้าฮะนามสกุลโซเนียเหรอ เป็นไปได้ยังไงวะทำไมนามสกุลโซเนียมีหลายคนน่ะ ก็ไม่รู้แต่ว่าจะทำความรู้จักไว้นะคะ เผื่อว่าเขาจะมาเป็นคู่แข่งของเรา ก็ไม่เป็นนะคะ <laughs> แล้วคาบเช้าก็เริ่มต้นขึ้น เรายังไม่รู้จักใครเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้รู้จักให้หมดเลย Emerson Stacy ซิมตัวใหม่ๆอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วพอเรามาดูห้องนี้หมีมาลีนโซเนีย มีแอปเปิลอยู่บนโต๊ะ <laughs> โคตรน่ารักเลยอะคุณผู้ชมดูดิ <laughs> แล้วกลับมาดูลูกชายเราเมื่อมองฟ้า <laughs> ของแท้เลยว่ะ หลังจากทำความรู้จักแล้วก็ลอง Open Profile นะคะ ก็ไม่มีใครที่เป็น rival เลย Emerson Stacy เนี่ย good compatibility ด้วยซ้ำอยากมีคู่แข่งจังเลย ไม่มีใครจะเป็นคู่แข่งเราเลยเหรอเนี่ย หนูง่วงอีกแล้วเหรอลูก แล้วดูสภาพสิคะ แฟนมานั่งเฝ้าเรานอนค่ะคุณผู้ชม ถ้าแฟนมานั่งเฝ้าเราอย่างนี้ เราก็หวานแหววกับแฟนหน่อยดีไหมอุ๊ยมี exchange promise ring ด้วย แลกแหวนแห่งคำมั่นสัญญา กลางโรงเรียนเลยเหรอ ผู้ชายจะรับไหม ใส่เข้าไปแล้ว อุ๊ย เราดูก็รับคำมั่นสัญญานี้ว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปชั่วกัปชั่วกัลป์จูจู มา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 อุ้ยน่ารักที่สุดเลย หมดเวลาเรียนแล้วได้โปรดวิ่งไปเข้าชมรมด้วย ซิมก็คือไม่รู้ตัวหรอกว่าจะต้องทำอะไรง่วงก็ง่วงเร็วๆเข้าลูกอโลโฮโมรา <laughs> ใครมาสะดอกก่อน <laughs> เราสามารถ early graduation ได้ ไม่ทำหรอกค่ะ อยากจะไปรับประกาศนียบัตร ไอ้หนู หนูวิ่งไปไหนเนี่ยลูก ฮะ จุด เอ๊ะ จุดวาร์ปของซิมอยู่ในห้องอาจารย์เหรอคะ ยังไงคะ งงค่ะ <laughs> งงมากเลยค่ะ แล้วว่าเราต้องดูแลซิมแบบว่าจริง ๆ จังๆสักทีอะคุณผู้ชมไม่งั้นนะ โตยากมากให้น้องไป nap ก่อนเลย หลังจากนั้นเราดูซิว่าเราจะสามารถกำจัดวัชพืชได้หรือเปล่า อุ้ยกำจัดได้เฉย แล้วเปลี่ยนฤดูแล้วเหรอ พวกนี้ก็เลยไม่โต tomato ก็เลยไม่โต โถถังเอ้ยงั้นก็ขายทิ้งไปเลย ขายทิ้งไปแล้วก็ไปขุดด้านหลังบ้านด้วยนะคะน้อง แล้วใครมาหาเราอะโมเน่มาเทนส์คุณนะเขามาทำไมอะเอ้ายัง adult มาทำไมก็ไม่รู้โซนิกไปอาบน้ำลูก แล้วมานั่งทำการบ้านนะไหนๆยัง adult ก็มาหาถึงบ้าน ก็คือนั่งทำการบ้านไปในห้องน้ำแขกบ้านแขกเมืองก็มาเคาะประตูอีกเอาแม่เรา เชิญแม่เข้ามาก่อนแม่ฮะแม่เดินเข้ามาเลยฮะนั่นแหละ <laughs> เดินเข้ามาประตูห้องน้ำกันเลยทีเดียวกอดแม่สักนิดสักหน่อยแม่มาดีนะ เพราะว่าจำได้ว่าแม่รักสะอาด แม่อาจจะมาล้างจานให้เรา แล้วแม่ก็อาจจะมาสอนการบ้านเราแบบบังคับแม่นะคะ ประเด็นคือผู้ชายคนนี้ใครก็ไม่รู้ขอส่งกลับบ้านก็แล้วกันนะไม่น่ารับเข้าบ้านมาเลย เย่แม่สอนการบ้านเก่งมากเลยครับขอบคุณมากเลยนะคะ ไปฉี่ครับแม่ทำกับข้าวให้เราเหรอ จริงเหรอ แม่จะทำกับข้าวให้เรากินเหรอแม่ทำอะไรอ่ะแม่เล่นอะไร เอ้าแม่เอาขวดมาโย <laughs> แม่ไม่ทำกับข้าวให้ผมเลยครับนี่ก็เที่ยงคืนแล้วแม่กลับบ้านนะครับผมง่วงมากๆเลยอ่ะผมต้องการนอนขอบคุณที่มาสอนการบ้านผมนะครับคือถ้าเราอยากดูแลซิมแบบมีประสิทธิภาพเนี่ย เราจะต้องให้ซิมเขาไปโรงเรียนเองค่ะคุณผู้ชม เพื่อที่ว่าระหว่างวันอย่างน้อยนะ เราจะได้ทำอะไรให้น้องเขาบ้าง ถ้าเราไปบังคับซิมที่โรงเรียนเนี่ยดูแลไม่ทันจริงๆอ่ะหนูลูกมาเก็บแร่ลูกต้นคริสตัลนี่คือแบบว่าหนทางของเราจริงๆนะ มารดน้ำต้นไม้ดูแลต้นไม้คุยกับต้นไม้เป็นยังไงบ้างล่ะค่าความสนุกก็เพิ่มขึ้นค่าทำสวนก็เพิ่มขึ้นไปลูกคุยไปเลยลูกยาวๆขายได้อีก150เหรียญนะคะ แล้วก็มีหวีดด้วยเหรอมาหวีดด้วยโรงเรียนกำลังจะเริ่มขึ้นเราว่านะเราทำกับข้าวไม่ทันจริงๆเราต้องกินอะไรที่แบบอาซาอิอะไรอย่างเงี้ยกินไปก่อนนะให้ท้องมันได้อิ่มก่อนแล้ววันนี้เราจะส่งโซนิกไปโรงเรียนคนเดียวนะคะแล้วพอเขากลับมาบ้านปุ๊บเราจะหยุดเวลาหลังจากนั้นเราจะซ้อมการแสดงด้วยตัวของเราเอง practice acting และนี่ก็คือลีลาท่าทางของตาหนูในการซ้อมการแสดงเขาหล่อมากเลยอะด้วยผมทรงนี้เอ้าเดี๋ยวน้อยอะทำไม เกมมันไม่ให้เราได้พูดอะไรเลยฉันไม่รับสายใครทั้งนั้นไปชมรมร้องเพลงรักได้แรงบันดาลใจมาจากการมี relationship ใหม่ๆคุณครูก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาร้องเดี่ยวเกี่ยวกับเพลงรักในชมรมวันนี้โซนิกรู้ว่าถ้าเราทำเป็นกลุ่มมันจะมี impact อะไรที่มากกว่านี้โซนิกจะร้องเพลงเดี่ยวหรือร้องเป็นกลุ่มดีเราเชื่อมั่นในตัวลูกชายของเราค่ะ Group Love Song คุณครูไม่ค่อย happy กับบทเพลงเท่าไหร่แต่ว่ากลุ่มที่ไป perform เนี่ยชอบมากๆเลยแล้วทุกคนนะคะก็จับตาจ้องมองมาที่โซนิกเป็นสายตาเดียวจนจบคลาสวันนี้โซนิกได้ค่าชื่อเสียงเพิ่มขึ้นสงสัยตาหนูคนนี้จะได้เป็นคนดังของแท้แล้วแหละบทมันส่งมาขนาดนี้เนาะกลับมาแล้วได้โปรโมชั่นด้วยเป็น junior artist junior artist ต้องดูฝุ่นบ้านด้วยนะจ๊ะใครมาบ้านเราอีกคะเนี่ยนิกจูเวลเอ้ามาเคาะประตูแล้วก็จากไปแล้วสองคนนี้นะจะต้องมาพร้อมกันตลอดเลยนิกกับดุกเนี่ยดุกนี่คือเพิ่งปรากฏตัวปรากฏกายนะต่อหน้าต่อตาเราเล่าเรื่องตลกสักนิดสักหน่อยให้ดุกฟังไม่ได้สั่งให้จูบสั่งให้เล่าเรื่องตลก <laughs> ทำไมไม่ทำตามทำไมทำตามใจตัวเองถ้าความสนุกลดแบบนี้ดุกเราไปสนุกกันในพุ่มไม้ไหมสนุกแน่ๆเดินตามฉันมาเถอะไปลูกไปสนุกให้สุดเหวี่ยงเลยเขาไม่รังเกียจที่ตัวเราเน่าเลยเขาก็คือจูจุบกันไม่เว้นไม่วายสองคนนี้เขาอาจจะเกิดมาคู่กันจริงๆก็ได้ไปอาบน้ำเลยลูกแล้วก็หัวทิ่ม <laughs> หัวทิ่มทุกวันใครมาวะเนี่ยงัง งัง งับงับดุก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 อ่านชื่อยากมากเพื่อนบ้านแถวนี้ก็คือมาเคาะกันไม่แผ่วเลยนะยินดีต้อนรับครับนี่คือบ้านของเราเองมีเพื่อนเป็นแวมไพร์ก็ไม่น่าแปลกสักเท่าไหร่หรอกแต่ตาหนูไป nap ก่อนเลยลูกแปลกไหมถ้าเราเปิดวิทยุแล้วเราลงไป nap เนี่ยน้องนอนได้แต่ถ้าเราเปิดวิทยุแล้วสั่งให้ซิมไป sleep ก็คือการหลับแบบหลับลึกๆอะค่ะซิมนอนไม่ได้ใครมาเคาะประตูแม่ เคาะประตูก็ไม่พักเลยผมอยากนอนผมอยากนอนนะแม่ผมอยากนอนแต่แม่มาก็ดีแล้วผมจะได้ทำการบ้านไม่ได้เพราะว่าเครียดเกินกว่าจะทำได้ขอบคุณแม่ ที่แวะมาเยี่ยมมากๆเลยถ่ายรูปตัวเองไปบังคับซิมไม่ทันแล้วกลับบ้านกันให้หมดทุกคนได้โปรดเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ลงไปนอนโซนิก1วันกับซิมไม่ใช่เรื่องง่ายอันนี้พูดจากใจเลยนะคะฝนตกอีกแล้วค่ะจะมีฟ้าประทานอีกไหมคะเนี่ยไม่มีนะคะฝนตกแบบว่าเหยาะๆฝนตกแบบหย่อมๆตื่นมาไม่เคยได้ทันทำอะไรหรอกค่ากินค่าความสนุกไม่ได้ดูแลซิมหรอกถ้าจะต้องไปโรงเรียนกับเขาแต่เราก็เลือกที่จะไปเพราะเรายังมีความหวังว่าเราจะเจอ rival อะไรที่นี่คนนี้ใครคุณครูใหญ่อุ้ยมีโซนนั่งตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ยสวยจังเลยพอเป็นฤดู fall แล้วสิโรงเรียนสวยมากโซนิกมากดตู้นะลูกกินอะไรก็ได้อะ veggie pizza roll up กินให้ท้องมันอิ่มไปอย่างนั้นก่อนเอ๊ะคุณผู้หญิงคนนี้กำลังจะ plank เหรอเห็นเลยนะมาลีมีอันจะกินทำไมเราเป็นคนนิสัยแบบนี้จับได้เราไปจับเขาเรารู้ว่าเขาทำตัวแบบนี้มันไม่ดีเลยนะมาลีนมาลีนอะไรมาลี <laughs> เธอทำแบบนี้มันไม่ดีเลยนะเธอจะมาแกล้งคนอื่นแบบนี้ฉันเห็นหมดเลยนะเหตุการณ์หุยแล้วเราจะได้เป็น rival กันหรือเปล่าอ่ะเผื่อได้เผื่อได้ไม่ได้เป็นนะคะก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่แต่แค่โซนิกเนี่ยสงสัยในตัวของมาลีก็เท่านั้นว่าทำไมเป็นมนุษย์แบบนี้ไม่เห็นต้องสงสัยเลยโซนิกแกล้งแค่เนี้ยไม่ได้พาซิมไปโดดบ่อหรือว่าขังไว้ในสระว่ายน้ำซะหน่อย <laughs> กินสิลูกไม่น้อยกินหยิบขึ้นมากิน <laughs> คือเล่นซิมที่มีนิสัย gloomy เอะอะเขานอยอะจริงๆนะเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวเศร้าเหมือนมีเมฆสีเทาๆลอยอยู่บนหัวตลอดเวลาแล้วมันเล่นยากมากเลยไปไหนทิ้งของกินไว้นี่หรือ สิเดี๋ยวนะ single bed ขนมเมื่อกี้เป็นเตียงเหรอ เกมเป็นอะไรอะเกมไหวปะอุ๊ย NPC หรือเปล่า NPC เราลองนะ เดี๋ยวเราจะลองเป็น friendly introduction กับ NPC ดีไหมหรือว่าเรา rude ไปเลยเผื่อว่าเขาจะไม่ชอบหน้าเราลองหมดค่ะเผื่อจะทำ aspiration ได้ หลังจากที่เราลองทำความรู้จักเขาแบบไม่ดีไปแล้ว ลอง open sim profile ฮะ good compatibility เป็นไปได้อย่างไรอ๋องงอะงงมากเลยแล้วหนูรู้สึกอะไรเนี่ยลูก มั่นอกมั่นใจในจักรวาลแห่งนี้มาก โลกนี้เป็นที่ที่ดีจริง ๆ ที่เต็มไปด้วยผู้คนดีๆ โซนิกมีความสุขมากเลยที่จะเรียกบางคนว่าครอบครัวแหมแหมแหมรู้เลยนะว่าใคร นั่งอยู่ข้างหลังนั่นไง โซนิกเลิกทำหน้าหล่อได้บอกอยากสนุกใช่ไหม ถ้าอยากสนุกเรามาเติมความเขียวให้กับโซนิกกันเถอะค่ะ ขึ้นมาด้านบน มาดูข่าวสารบ้านเมืองกัน นั่นแหละ ดูให้หลอดเขียวๆ มันขึ้นพรวดพราดพรวดพราดแบบนี้ โอ้เยี่ยมมาก เพียงแค่เรามาดูทีวี เราก็มีความสุขได้ งั้นเรา take a selfie สักนิด และรูปที่ตาหนูทำโอเคหนู playful อยู่ใช่ไหมลูก งั้นเดี๋ยว Mheeemee ถ่ายให้นะ และรูปหล่อๆแบบนี้ก็ต้องขายเพิ่มชื่อเสียงด้วยสิคะ หนูไปไหนอะลูก หนูมาอัพลงโซเชียลก่อนแล้ว เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เราจะเจออาจารย์ใหญ่อีกหรือเปล่า แต่ว่าอาจารย์ใหญ่ของเราเปลี่ยนคนไปแล้วเนาะ ก็อาจจะไม่เจอก็ได้มั้ง ทางสะดวกค่ะได้เข้าห้องเรียนเรียนพร้อมเพื่อนๆไป mheemeesim ก็ยังคงจะเข้ามา Open Profile เพื่อที่อยากจะรู้ว่าใครเขาจะคิดว่าเป็นคู่แข่งของโซนิกบ้างไหม ก็คือไม่มี ดูทุกตัวไม่มี แต่ห้องนี้มีเหยื่อรายใหม่ของเรานะคะ เป็น NPC คุณดิวาท่าลีมาให้โซนิกมาทักเพื่อนใหม่เลย หลังจากทำความรู้จักไปแล้ว เรามาเช็คเลยนะคะว่าไม่เป็นไรโวกันนะคะ หนูไปชมรมลูกเย่กลับมาจากชมรมน้องหิวมากเลย แล้วมีโทรศัพท์มาอีก ดูอยากจะมาหา มาเลยจ้าที่รัก เราเรียกเขาว่าที่รักได้เต็มปากเต็มคำแล้วนะ แต่โซนิกหนูช่วยจ่ายบิลก่อนลูก 83 เหรียญ เอ๊ะแล้ววันนี้ไม่มีอะไรออกดอกออกผลเลยเหรอ เรามา weed นะ มัน out of season ไปหรือยัง summer and fall summer and spring ตอนนี้เราฤดู fall ก็ว่าทำไมมันไม่ออกดอกออกผล ทุบทิ้งไปอีกนะคะ ตอนนี้เรามีเงินพันกว่าเหรียญแล้ว เราคิดว่าเราน่าจะอัปเกรดคุณภาพชีวิตให้กับโซนิกเพิ่มเติมได้นะ อย่างเช่นเตียงเลยอย่างแรก คืออยากให้แบบว่ามีการนอนที่ดี แล้วก็อยากจะเพิ่มเตาให้เขาค่ะ เราอาจจะใช้เตาธรรมดาธรรมดาไปก่อน แล้วก็มีขยะในบ้านหนึ่งอัน น่าจะกั้นห้องนอนเพิ่มให้น้องได้นะ ไม่งั้นน้องนอนไม่ได้เลยเวลามีเพื่อนมาหา เติมวอลเปเปอร์ด้านในห้องนอนเราก็จะใช้เป็นสีเข้มขึ้นมาแบบนี้ ดูดประตูขึ้นมาติดไว้ที่ด้านนี้ เติมไฟสักหนึ่งดวง โต๊ะทานข้าวสักโต๊ะ ไม่รู้ว่าซิมจะเดินได้หรือเปล่านะคะ เก้าอี้ทานข้าวเราคงจะต้องใช้เก้าอี้พับๆสีฟ้าอันนี้ไปก่อน ขอต้นไม้ตกแต่งบนโต๊ะอาหารสวยๆสักต้นหนึ่งนะ พอละค่ะ เก็บเงินที่เหลือให้โซนิก berry ด้วย ไหนๆก็ซื้อมาเยอะขนาดนี้แล้วเราลองมา test หน่อยเสิร์ฟดินเนอร์เลยค่ะทำ fish taco ก็ละกัน1เหรียญเอง ว่าแต่ว่าทาโก้เขาต้องใช้เตาหรือเปล่า โอเค ทาโก้ต้องใช้เตา เทลงมาลูก แล้วยังไม่กินนะหยุดนะหยุดนะ หนูถ่ายรูปให้ mheemeesim ก่อนเร็ว take photo fish taco หน้าตาแบบนี้เองหรือนี่ แล้วก็เรียกมากินค่ะ ดุกมากินข้าวเป็นเพื่อนเราหน่อยสิ ระหว่างนี้เราก็จะให้โซนิกขายรูป fish taco ทิ้งไปหาเงินไปด้วย และได้ค่ะชื่อเสียงด้วยนั่นเอง เขายังไม่เป็นคนดังอีกเหรอคุณผู้ชม เขาเป็นคนดีขนาดนี้ หรือว่าเด็กเป็น เอ๊ะ เด็กก็เป็นคนดังได้นี่นา แต่ยังไม่ถึงดาวดวงแรกนะ น่าสนใจนะสายเนี้ย ผู้ชายกลับบ้านไปแล้ว แล้วหนูก็ทำการบ้านเสร็จแล้ว ลงไปนอนที่เตียงได้เลย อุ้ยมีรูปหวานใจแปะอยู่ที่ข้างเตียงด้วย เอ๊ะแล้วทำไมต้นไม้ของเรา มันมุดลงดินไปอีกแล้วคะเนี่ย ก็ไม่เห็นต้องถามเลย ก็ bug ของเกมไงคะ เพราะฉะนั้นเรากดมาเลยนะคะ ชีตเลยนะคะ ให้โตขึ้นมาแบบนี้ ถ้าแก bug ฉันจะสู้กับ bug เอง เออเพิ่งชอบ gardening เหรอลูกอะ harvest all ด้วยนะ เขียวๆแบบเนี้ย เห็นแล้วมันจะได้พัมใบหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ได้ Netherite Energy need decay slightly slower คือแบบว่าคริสตัลนี่มัน game changer เลยนะ จริง ๆ นะมันทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นแบบว่าสุดยอดไปเลย ไม่เคยทันได้กินข้าวเช้าสักมื้อค่ะ ได้แค่หยิบออกมาจากตู้เย็น แต่คิดว่าน้องน่าจะเอามาโรงเรียนด้วย เรายังไม่รู้จักกับคริสโตเฟอร์มอรันหรอ งั้นเราลอง funny introduction มาดูซิว่า เอ้า ให้ funny แล้วทำไมไป howdy ใส่เขาอะดูสิว่าเราจะเป็น rival อะไรหรือเปล่าตะแดมไม่ใช่นะคะ เรานี่มันช่างเป็นนักฝันลมๆแล้งๆจริงๆ โซนิกอีกกี่วันเกิดลูกอีก1วันเหรอ แกก็เร็วเกินการบ้านแกก็ยังทำไม่เสร็จเหรอเนี่ยฉันก็นึกว่าแกทำเสร็จแล้วโซนิกเอ้ยนั่งทำมันหน้าโรงเรียนไปเลยสิขายแร่ก่อนนะคะ เก็บ plum ไว้อันเดียวก็พอเนาะซึ่งไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยน้องจะได้ใช้อะไรเกี่ยวกับแร่พวกนี้หรือเปล่า แต่เราก็จะเก็บเขาไว้เห็นแล้วมันอุ่นใจค่ะ ก็แค่นั้นเลยถ่ายรูปเซลฟี่ตามประสาคนน้อยอะถ่ายแล้วก็ขายไปนะทำไมเราขายได้ถูกอีกแล้วอะเดี๋ยวมันก็ขายได้แพงเดี๋ยวมันก็ขายได้ถูก มันอยู่ที่เลเวลหรือเปล่า แล้วน้องเลเวลอะไรแล้วเลเวล3แล้วนะ ก็ยังขายได้ 5-6 เหรียญหรอ อาจจะเกี่ยวกับอารมณ์ของซิมด้วยนะคะ แต่ก็หมดเวลาตอนเช้าแล้วค่ะ ทุกอย่างเร็วมากเร็วปรีเลย มีเหยื่อรายใหม่ เราจะลองดูว่าทักทายคนพวกนี้ แล้วเขาจะเป็นศัตรูกับเราไหม การเรียนเราไม่ยุ่งหรอก เรามุ่งแต่จะหาศัตรู Friendly Introduction สวัสดีนะนาย เราทักทุกคนก่อนเลยนะคะ คนนี้ลอง cheerful ไปเลย เอ้า บอกให้ไปทักเพื่อนไง คุณผู้ชมคะ สั่งซิมและซิมไม่ทำตามสั่งเลยค่ะ ซิมเอาfish taco มากินต่อ งั้นเราขอเช็คก่อนนะว่า คุณผู้ชายคนนี้เขาจะเป็น rival กันหรือเปล่าไม่เป็น โอ้ มาเหยื่อรายต่อไปแม่นางคนนี้ดูสิว่าจะเป็นอย่างไรกดผิดทุกทีที่อยู่คนเดียว <laughs> ไม่ใช่ พักกลางวันก็ให้โซนิกนะคะ มาเล่นบอร์ดเกมกับเพื่อนเนาะเล่นเป็น Scramble ใช่ปะ Symbol เอ๊ะ มันเรียกว่าอะไรนะ เล่นปุ๊บค่าความสนุกเต็มปั๊บประหนึ่งการโกงเกม แต่เปล่าเลยไม่ได้โกงอะไรเลย ได้เวลาไปเข้าเรียนแล้วเด็กๆ แล้วก็หมดคาบบ่ายนะคะ โซนิกจะต้องเตรียมไปชมรม เราอยากให้น้องเดินออกมารอเลย แต่ว่าก็กลัวน้องเปียกเนาะแต่ไม่เป็นไรค่ะ ป่วยก็ซื้อยามากินนะ 50 เหรียญ Happy Monologue คุณครูในชมรมการแสดงเนี่ยมีมุมมองที่แตกต่างไป แล้วก็ไม่อยากให้จบรายการแบบที่เป็นอยู่อีกแล้ว อยากได้การจบแบบใหม่ คุณครูต้องการให้โซนิกนะคะ เขียนบทลงจบของโชว์ครั้งนี้ แต่โซนิกรู้สึกว่าการจบด้วยบทเพลงเนี่ยมันน่าจะดีกว่า โซนิกควรจะเขียนบทพูดที่มีความสุข หรือว่าจะทำเป็นเพลงที่มีความสุขแทน เราเชื่อมั่นในตัวลูกชายเราค่ะ ลูกชายบอกว่าเพลงน่าจะดีกว่าก็เอาสิคะคุณครูไม่ค่อย happy เท่าไหร่ที่ลงจบด้วยบทเพลง แต่มันก็ไม่มีเวลาเปลี่ยนแล้ว แต่ทีนี้คนดูเนี่ยมีความสุขกับบทเพลงมาก ทั้งยังจะร้องตอนเดินออกไปจากโรงละครอีกด้วย โซนิกได้ค่าชื่อเสียงอีกแล้ว เก่งมากลูกแม่เก่งที่สุดโซนิกไปโรงเรียนทีไรก็คือ drain energy ทุกทีเหมือนจะน็อกให้ได้อะไป take a nap ก่อนลูกไปเฮ้ย จะนอนไม่ได้นอนของแท้ผู้ชายชวนไปบ้านค่ะ ไปสิคะมาหาผู้ชายแล้วค่ะ พ่อแม่เขาคือคนไหนอะคะพ่อแม่ของเขาคือคุณคอตตอนแคนดี้หรอ สวัสดีดุ๊กฉันมาหานายแล้วนะ ฉันง่วงมากเลยอะฉันอยากนอนฟรีมาก นอนฟรีต้องทำยังไง นอนฟรีก็ต้องมา mess around กับเพื่อนสิคะจะได้นอนฟรีปะเรามาลุ้นกัน บ้านหลังนี้น่าจะอยู่ในบรินเดตันเบย์นะคุณผู้ชมมากับ Cat and Dog ดูดิ ว่าฤดู fall ที่เนี่ยมันสวยแค่ไหนคุณผู้ชม เราชอบแบบนี้มากเลยนะ แต่ก็ถ้าฤดูฝนนะ ก็บอกเลยว่าไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ ฝนตกอย่างเดียว มีความสุขกันพอหรือยังลูกเด็กๆ ไม่รู้ว่าจะนอนฟรีได้ไหม แต่ก็ให้น้องนอนลงไปแล้วนะคะ สัก3 ทุ่ม4 ทุ่มเนี่ย เราจะให้โซนิกตื่นขึ้นมาเพราะว่าย่านเนี้ยมันมีอะไรให้ขุดเยอะ มาก ขุดจนหมด map แล้วก็กลับบ้านได้ค่ะ ดุกนายอยู่บ้านของนายไปนะ เราจะกลับมาฉี่ที่บ้านเราน่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่กลับมาฉี่แล้วลาดแน่นอน เราได้กบมาหนึ่งตัว เราได้แร่ เราได้ time capsule โอ้โห เราได้ของอัปเกรด part อะไรพวกนี้เยอะแยะเลย ซึ่งเราอยากจะไปอัปเกรดในบ้านของเรานะคะ บ้านหลังลงจบเนอะเพราะฉะนั้น Mheemeesim ก็จะเก็บไว้ แล้วจากฉี่เสร็จแล้วดูแลตัวเองครับผม ทีนี้เราจะให้โซนิกนะคะ เขาทำเค้กเลยค่ะคุณผู้ชม อบเค้กเสร็จแล้วก็วางซ้อนกับของไปเลยสิคะ add birthday candles หน่อยโซนิก add เสร็จแล้วเราแช่ตู้เย็นไว้เนาะ พรุ่งนี้เราไป birthday กันที่โรงเรียนดีกว่า มานอนได้แล้วลูกเช้าวันนี้เป็นวันเกิดของโซนิก berry แล้วใช่ไหม ใช่จริง ๆ ด้วย เราห้ามลืมเลยนะคะ ที่จะเปิดตู้เย็นขึ้นมา แล้วก็เอาเค้กเนี่ยมาใส่กระเป๋าของเราเอง เก็บเกี่ยวผลผลิตในบ้าน ดูแลผักสวนครัวต่างๆ ถึงเวลาไปโรงเรียนแล้ว let's go และเราก็มาถึงโรงเรียนในวันเกิดของโซนิกวันนี้นะคะ เราจะ age up ซิมจากทางบ้านที่เป็นลูกหลานซิมทางบ้านนะไม่ใช่ NPC เนี่ย age up ไปทุกคนเลย แล้วดุกไม่มาเหรอ อย่าบอกนะว่าดุกโตแล้วอะดุกเป็น young adult โอ้เขาเป็น young adult เมื่อวานหรือเปล่า เราก็ไม่อาจทราบได้ แต่ทีนี้เราจะไม่สอบนะคะ วันนี้เราจะมา happy birthday to you เอ๊ะเราจะให้เพื่อนมาแถวนี้ได้ยังไงบ้างนะ เรียกมาได้ไหมนะ call over อย่างน้อยให้มีคนมายินดีกับงานวันเกิดของเราที่โรงเรียนบ้างได้ไหมนะ แล้วทำไมเราเป่าไม่ได้อะ must be in the center of the table เราไม่วางไม่กลางเหรอ โอ้เราวางไม่กลางเหรอเมื่อกี้อะมาตาหนูเพื่อนมาแถวนี้แล้วลูก ไป birthday เลยลูก เราจะโตเป็นวัย young adult แล้วนะ ในวันศุกร์วันนี้ โอ้ขอบคุณทุกคนที่มาแสดงความยินดีครับฮับปูดเดี๋ยวเพื่อนอย่าเพิ่งไปมาเป่าเค้กก่อน จัดการซิมอะไม่เคยได้เลย อุปนิสัยสุดท้ายของรุ่นสีฟ้า จะต้องเป็นคน family oriented นะคะ หรือว่ามีความสุขท่ามกลางครอบครัวของตัวเอง และ aspiration เนี่ย เราจะเลือกใหม่ให้น้องเขาไปเลยเนาะให้เป็น super parent น้องได้ trait responsibility แล้วก็ good manners ด้วย และเราก็จบด้วยเกียรตินิยมนะคะ เย้ จบแล้วครับ ทีนี้เราจะเรียกเพื่อนออกมาจากห้องเรียนได้ไหม Age up sim นี่ไง Clifton Mosley นายมาเป่าเทียนได้ไหมนายอยู่ไหนอะโอ้ เรียกได้ค่ะ งั้นเดี๋ยว Mheemeesim ขอ age up ซิมของทางบ้านก่อน และนี่ก็คือโฉมหน้าลูกหลานซิมจากทางบ้านนะคะ ที่เรา age up ให้เขาในที่แห่งนี้ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องสมัครงานแล้วใช่ไหม ซึ่งงานที่เราจะทำนะคะ เราจะทำอยู่ในสายอาชีพนักวิจารณ์ ทุกคนเนี่ยมีความเห็นเป็นของตัวเอง แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะได้ค่าตอบแทนเพื่อใช้ความเห็นนี้ซิมที่รู้สึกว่าตนเองมีวิจารณญาณในการที่จะวิจารณ์คนอื่นเนี่ยสามารถเข้าสู่อาชีพนักวิจารณ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหารหรือว่าทางด้านศิลปะ ซิมของคุณจะพูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้นะ แต่คนอื่นเนี่ยเขาก็จะรับฟังสิ่งที่คุณพูดเสมอ รู้สึกว่าการแปลภาษาไทยของเราก็จะไม่ค่อยแข็งแรง อาจจะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะหวังว่าจะตีความกันได้ สมัครงานแล้วก็มี assignment อันแรกมาเลย level up writing skill โอเค กูดการที่เราจะมี skill การเขียนเพิ่มขึ้นได้ เราก็ต้องมีคอมพิวเตอร์ใช่ไหมงั้นเรามาที่นี่ดีกว่า มาที่ library ในเมืองคอปเปอร์เดลนะคะ ชวนแฟนของเรามาด้วย ดูเขาก็เป็นวัย young adult แล้วอะเสียดายเนอะไม่ได้เป่าเค้กด้วยกัน ที่เราจะชวนเขามาเนี่ย เพราะว่าเราอยากจะพูดกับเขานะคะ เกี่ยวกับหน้าที่การงานของเขา เราอยากให้เขามีงานมีการที่เขาได้ทำอ่ะ เราก็ต้องถามหน้าที่การงานเขาก่อน เขาก็บอกว่าเขายังว่างงานอยู่ใช่ไหมพอเรารู้ว่าเขาไม่มีงานเราก็เข้ามาที่ Deep Thoughts ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ask Duke to pursue their dream job ให้เขาไปหางานในฝันของเขา เขาจะได้มีงานที่เขารักทำด้วย เออ เอ้า แล้วทำไมไม่ชอบขี้หน้ากันล่ะ ดุ๊กบอกว่าฉันก็เห็นด้วยนะ แต่ฉันอยากพูดเรื่องอื่นมากกว่า ถ้าเธอจะไม่ว่าอะไร เอ้า ไม่ได้ปะดุก ดุกต้องมีงานทำนะ เออ เพิ่งขอไปต้องรอที่หลังด้วย เออ เอาเลยเต็มที่เลย เราหาคอมพิวเตอร์กันค่ะ ด้านบนน่าจะมี ใช่ มีจริง ๆ ด้วย มานั่งเลยลูก เอ้า เด็กแย่ง ลูกใคร number 2 อีกแล้วเหรอ number 2กี่คนแล้วอะเราสามารถเขียนคอลัมน์ได้ด้วยอะ <laughs> อุ๊ย ไม่เคยเล่นสายอาชีพนี้เลย น่าจะมีอะไรที่เรียนรู้กับสายอาชีพนี้อีกเยอะเลย ว้าว เขียนคอลัมน์ได้ค่า fame ด้วย แม่เราก็ส่ง message มายินดีกับเราด้วยพูดไม่ทันแล้ว เขียนเสร็จแล้วเหรอตาหนูตาหนูเขียนเสร็จแล้วเหรอลูก มาเขียนอีกลูก เพราะว่า skill writing ของหนูจะต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ เขียน ฮะ เขียนได้129เหรียญ เขียนคอลัมน์ได้เงินด้วย จริงปะเนี่ย ไหนลองอีกทีซิไม่มั่นใจกับแชที แต่รู้ว่ามีความหมาย <laughs> ไปเรื่อย เขียนเสร็จแล้วก็ไม่ได้เงินนี่แล้ว129 เหรียญเมื่อกี้มาจากไหนอะคะ ขอลองอีกทีนะเพื่อความชัวร์เรางงว่า 129 เหรียญเมื่อกี้มาจากไหน ก็ไม่ได้เงินนี่หว่า เอ้า แล้วเมื่อกี้เราได้อะไรมาจากไหนอะหรือว่า work from home แล้วได้เงินหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่า level up ใช่ปะ แต่ตอนนี้มี Spice Festival ต้องไปค่ะ ไปหาเงินค่ะ ไปกับดุกด้วยค่ะ ติดแฟนค่ะ รักแฟนมากอยากจะบอก มาถึงแล้วก็ชื่นชมแฟนของเราก่อนเลยอุ้ย grab a poster ด้วยจ้า ดุกนายดูดีมากเลยนะ แต่เมื่อไหร่เราจะย้ายมาอยู่ด้วยกันล่ะ อยากให้นายมาเริ่มชีวิตใหม่ด้วยกันน่ะไหนๆเราก็รู้จักกันมานานขนาดนี้แล้ว เครียดอะไรวะ ไปเก็บโปสเตอร์แปโซนิก เราชอบให้คนอื่นมาขออ่ะทำไมก็ไม่รู้อะคุณผู้ชมพ่อหัวงอกแล้ว <gasps> ไม่พ่อมาที่นี่ ผมไม่ไปกับพ่อ พ่อมาที่นี่พ่อช่วยมาหาผมทีผมพ่อหัวงอกแล้ว และเก็บอะไรได้บ้างก็ขายทิ้งไป <gasps> ได้ต้นวัว มันต้องปลูกละไหมมันต้องปลูกละไหมเห็ดเนี่ยเดี๋ยวเอาไปปลูกที่บ้านนะคะ แล้วก็แครอทก็คิดว่าจะเอากลับไปปลูกด้วย ได้ของเล่นเด็กมาจากไหนไม่รู้ขายได้อีก155เหรียญ มีคนปิ้งอะไรไว้เยอะแยะเลยตาหนูหนูเดินมานี่ได้ไหมคุณผู้หญิงคนนี้ปิ้งไม่หยุดเลยใครคะเนี่ยคุณมินโจกไอศครีมตาหนูเดินมาหรือยังอะลูกตาหนูอยู่ไหนตาหนูมาถ่ายรูปอาหารหน่อยแล้ว เอ๊ะถ่ายรูปถ่ายรูปอัพลงโซเชียล ถ่ายรูปอาหารแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับแฟนเราด้วย เอ้า แฟนหายไม่มีแฟนให้เลือกเฉย ให้โซนิกเดินเก็บของไปเรื่อยๆเลยนะคะ ได้โปสเตอร์มาหนึ่งอัน แล้วมันก็ ขึ้นมาว่าได้ craft ไวโอลินอีกหนึ่งอัน โอ้โห ร่ำรวยมากไอ้วาย1,400นี่เรียกรวยได้ไหมคะ น้องทำงานวันไหนบ้างเอ่ย อุ้ยพรุ่งนี้ทำงานวันแรก งั้นเรากลับไปนอนที่บ้านกันเถอะ ตอนนี้โซนิกก็เป็นวัย young adult แล้วนะคะ เป้าหมายต่อไปที่เราจะต้องทำกันเนี่ย ก็คือสร้างชีวิตโซนิกให้ perfect ที่สุด แล้วเราถึงจะ move on ไปขั้นต่อไปได้ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ CC list ที่เราใช้ในคลิปนี้ยังมาจากที่เดิมเลยนะ ที่เดียวกับ episode 1แล้วก็ episode 2เลย สีฟ้ามันเยอะจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าไหนๆจะเล่นกับเซตนี้ทั้งทีแล้วก็เล่นให้คุ้มไปเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันเสมอเลยนะคะ วันนี้เราส่งโซนิกเข้านอนกัน เจอกัน episode หน้าค่ะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย